ส่วนใหญ่บทที่เฟยได้อาจจะได้เป็นแบบไหน
ตัวร้าย ตัวร้าย
ดูไม่ออกนะเฟย
ก็พอจะไม่เข้าใจเหมือนกัน
หน้าเราดูเป็นคนดีจะตายแต่ว่า คนร้ายได้ไง
ที่แค่คุณนั่งเฉยๆคุณก็หาว่ากูโกงแล้ว
เอาก็จริง
หันไปยิ้มเขาหาว่าโกรธเขาเลยอะ นึกว่าเป็นไรอะยิ้มให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตัวร้ายเพราะว่าจริงๆแล้วอะ
ตัวร้ายส่วนมากเลย
สนุกนะตัวร้ายอะ
สนุกบทเขาอะเขาไม่ค่อย fix ไง ใครให้เราเล่นอะไรก็ได้ ใช่ป่ะเราไหลได้ตัวร้ายอะ
เอาเหรอ
ใช่เราไหลไปทางไหนก็ได้เราจะเปลี่ยนคำพูดอะไรผู้กำกับเขา
จริงจริง
เฉยๆ
เราบอกว่า feel ตรงนี้มันได้เอาได้สิอ่ะได้สิใช่ป่ะ
ได้อยากเล่นอะไรเล่นเลยเฟยรู้สึกอะไรเฟยใส่ก็บอกโหนี่แหละที่ต้องการ
ถ้าวันไหนเรารู้สึกเศร้าปุ๊บแล้วเราเอาไปใส่กับ acting ได้เลยสบายมาก
ได้เฟยว่าได้ มันจะเล่นทางไหนก็ได้ไงหรือว่าจริงๆตอนเช้าโดนขับรถปาดหน้ามาก็เอามาใส่กับตัวละคร
ก็ใช่
ระบายอารมณ์ในตัวละครได้เพราะตัวละครโกรธตลอดเวลา
ถูก <laughs> ใช่ จริง
ใช่มันง่ายมากเลยเอา
จริง
แม่งเมื่อเช้าแบบกาแฟหกใส่เสื้อโมโหจังเลยว่ะเก็บไว้ก่อน
<laughs> เดี๋ยวเจอแน่
เดี๋ยวเจอกูไประเบิด5 4 3แม่งเลย ใส่เข้า
<laughs> จริงๆเราแค่หกนิดเดียวด้วย